วันนี้มาลาบหมูค่ะพี่น้อง มาเด้อบัดนี้เด้อ อืมพ่อบ่นอกบัดนี้ คนลาบหมูก่อน ใส่หยังไง ใส่ผักใส่ผัก โอ้ย พริกสดด้วย ใส่ต้นหอม ใส่ผักชี ข้าวคั่ว ลงไปเลยค่ะ ใส่เกลือสักก้อน ผงชูรสนี่เพื่อผู้อื่นเด้อแต่ของ แต่เฮ็ดผู้เดียวก็บ่กิน อันนี้ก็ครัวลาบละเอียดเลย ซื้อมาตั้งแต่ปี ไม่ติดปอกเกลือตัวนี้ <coughs> ได้ลาบหมูกันนะว่าซั่น เพื่อหมูอ้ำพี่น้อง อือฮึ พริกผง เครื่องพริกสดเครื่องพริกผงพริกผงเข้มเผ็ด อ่ะอ่อนไว้ก่อนเนาะ น้ำ อืม บักนาวบ่เข้ากันเนาะ บักนาวหลายมื้อแล้วมันเหี่ยว อืม นี่ละหน่วยหนึ่งเลย ใส่ผงชูรสนิดนึง เอาพี่น้อง เอาบัดที่นี่ ลาบหมูใส่หนังหมูด้วย ใส่ตับด้วยค่ะ แต่ถ้าผู้มักเด็กบางคนก็มักใส่ผักชีลืมถาม กินได้แล้วเนาะ ลืมหั่นตับ เขาเอิ้นได้ยังก่อได้ลูกโดด บ่เป็นตาเผ็ดแท้ อีกจักหน่อย ข้าวคั่วอีกจักหน่อย ขึ้นมาหอมๆ ว้าว หม้อใหญ่ๆ มาเด้อค่ะพี่น้องชิมก่อนนะคะ น้ำหน่อยแค่น้ำไหม ไปสูงเลย โอเคค่ะพี่น้อง แซ่บ